นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกลนิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกสาติ พาหุงสหสมัพพินิมมิตาสาวุทันตัง คีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรติง โคลัมปนารวกะมัคคะมัทธัตถยคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงคชวลัง อติมัตตภูตัง ทาวัคขีจักกะมะสนีวาสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตะขัดขะมะติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานกาธมุทรังอิวคพนิยาจินจายะ ทูทวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกาวะ ทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชขังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหะทังพรหมังวิสุทธิชุติมิติปคาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธาชยมังคละอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันที อิตวานเนกวิวิธานิจุปทวานิโมขังสุขังอธิคเมยานโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะจะสัจจะวเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินางกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินางปทักขินางมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังครังรคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกายเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะทิยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสีคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจาอุปารีนันทสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานรเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชะรันตาสีรเตเชนะอัคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัจโตอาสิวาเมอังคุริมารกังคันธาโมราปริตัญจะอาตานาติยยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัตนตุปัทวาอเสสังวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัจฉัมหิวิหารันตังมหิตะเลตถาปเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโนสุกโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ อนุตตรัง อภิสัมโพธิง สัมพุทชิตวา ตถาคโต ปะทะมังยัง อะ เทเสสิ ธัมมจักกัง อนุตตรัง ธัมมเทวะ ปะ วัต เตนโต โลเก อัปปะตะวัตติยัง ยัตถากะขาตา อุโภ อันตา ปฏิปติ จะ มัชฌิมา จะ ตูสวาริยะ สัจเจสุ วิสุทธัง ญาณทัสสนังเทสิตัง ธัมมราเชนะ สัมมาสัมโพธิ กิตตนัง นาเมนะวิสุตัง สุตตัง ธัมม จัก กัปปวัตตนัง เวยากะระนะปา เถนะ สังคีตันตัม พะชามะเส เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตะเนมิคทาเยตตะโข ภควาปัญจ วัคคิเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะนะ เสวิตัพพาโย จายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโย โคหีโน คัมโม โปทุชนิโก อะนะริโย อะนัตถสันหิโต โย จายัง อัตต กิละมะถา นุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมยะ อภิญายะสัมโพธยะนิพพานายะสังวัตตติ กะ ตะมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะอริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทาง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตตติอิทังโข ปะนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขชราปิทุกขามะระ นัมปิทุกขังโสกะปะริเทวะ ทุกขะโสมโทมะนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปะโยโคทุกโข ปิเยหิวิปะ โยโค ทุกโขยัมปัจฉนะละภะติ ตามปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขสมุมะโย อริยสัจจังยายังตัณหังโปโน ภะ วิกา นันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทิเนเสยถีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรโท อริยสัจจังโยตัสสา เยวะตัณหายะ อะเสสวิราคะ นิโรโท จาโค ปฏินิสสักโค มุตติอนาระโย อิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมอริโย อัฏฐังคิโกมัคโคเสยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา อาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาตติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจ จันติเมภิกขเว ปุเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปะรินเย ยันติเมภิกขเวปุเพ อนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปะนิทัง ทุกขสมุท มะโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทมะโย อริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนาสุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตะตันติเมภิกขเวปุเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิ นี ปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอะนะนุสุ เตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวะหังภิกขเว สะเทวะเกโล เก สะมาระเกสัพพรหมเก สัสสะมะนะพรหมนิยา ปะชายะสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมมาสัมพุทโธ ปัญ ปัจ จัญญาสิงยะโต จะโขเมภิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทังอโหสิอะถังหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสะมาระเกสัพพรหมเก สัสสมณะพรหมานิยะปะชายะสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิอะกุปปาเม วิมุตติอะยะมันติมา ชาตินัตถิ ธานิ ปุ นัพพะโวติ อิทะมะโมจะภควา ตัตตะมะนา ปัญจ วัคคิยาภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัส มิน จะ ปะนะเวยยา กะระ นัสมิง พัญญมาเน อายัสสมะโต โกนทัญยัสสะ วิระชังวีตะมะลังธัมมจักขุง อุทปาธิยังกิน จิ สมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมักจะเกภุมมาเทวะสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปะนะเนมิ ขะเทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปป ติวัตติยังสะมะเนนะวาพรัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเท วะ สัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเท วาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวะสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปารานิมิตวาสวัตถีตีเทวา สัทธมนุสาเวสุงปารานิมิตาวาสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกา เทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควา ตา ภาราณสิยังอิสิปะ ตะเนมิข ทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปาวัตติตังอปติวัตติยังสมะเนนะวาพรัมมเนนะวาเท เวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเนนะเตนะ มุหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโทอัป ภุ คะขัจฉิ อะยัญจะ ทะสะสะหัสสี โลกธาตุสัง กัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอลาโล โอภาโส โลเก ปาตุระโหสิอติกัมเมวะ เทวานังเทวานุภาวัง อะทะโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิ วะตะโพ โกนทัญโย อัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยติ อิติหิทังอายัสสมะโต โกนทัญยัสสะ อัญญาโกนทัญโย เตวะวะนามังอ โห สี ติยะโตหังภคินี อิริยายะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิจจะปานังชิวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสถีเตโหตุโสถีคัพพัสสะยะโตหังภคินีอิริยายะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิจจะปานังชิวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสถีเตโหตุโสถีขัพพัสสะยะโตหังภคินี อิริยายะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิตจะปานังชิวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสถีเตโหตุโสถีคัพพัสสะยะโตหังภะคินีอิริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสถีเตโหตุโสถีคัพพัสสะยะโตหังภะคินีอิริยายะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิตจะปานังชิวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสถีเตโหตุโสถีคัพพัสสะยะโตหังภะคินีอิริยายะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิตจะปานังชิวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสถีเตโหตุโสถีคัพพัสสะยะโตหังภะคินีอิริยายะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิตจะปานังชิวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสถีเตโหตุโสถีคัพพัสสะยะโตหังภะคินีอิริยายะชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิตจะปานังชิวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสถีเตโหตุโสถีคัพพัสสะยะโตหังภะคินีอิริยายะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิตจะปานังชิวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสถีเตโหตุโสถีคัพพัสสะ